เฮ้ยไปดูโชว์พี่เบียร์ไหมโชว์อะไรวะฮ่าจัดเรยคัฟชื่อเฮียอะไรเนี่ย น้ำพริกแคบหมูอิสลามกินได้ไหม กวนอันนี้กวนกูรูปโปรไฟล์มึงคุมฮิญาบมาเลยอะ ผมได้รับโอกาสติดลิฟต์สิ่งแรกที่พวกเราทำก็คือ10 20 30 40 10 20 30 40ช่วยคนจนช่วยคนรวยช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์ฮะ นักกีฬาอยู่ในท่าพร้อมนั่งกับพื้นเอาท่อ มาไว้ตรงกีฬา อีห่าโอ้ยเจ็บเว้ยตายแล้ว
ฮ่าจัดเรยครับฮ่าจัดเรยครับฮ่าจัดเรยครับ ฮ่าจัดเรยครับฮ่าจัดเรยครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณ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 ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว